สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้วันที่ 30 ก็ วันนี้จะ เป็นการอัด ให้เห็นว่าตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 30 นี้ตกลงได้เท่าไหร่ คุ้มหรือไม่คุ้ม ขอปิดเสียงก่อน ไปที่เกมก่อนเลย ปึ๊บ โอเค ตรงนี้มีเงินบางส่วนที่ผมโอนออกไปที่ไว้ที่กระเป๋า MetaMask แล้ว 145 เหรียญ ตอนแรกมันบอกว่ามันจะมีเก็บค่า transaction 5 CPAN แต่สุดท้ายแล้วผมก็ยังได้เต็มอยู่ ผมเลยงงเลยว่า มึงจะขึ้นมาเพื่อบอกอะไรครับ ก็เลยยังงงอยู่ กดเข้าไปดูในกระเป๋าของตัว เกมก่อน ปึ๊บ เนี่ย เมื่อคืนนะ หลังตอนเที่ยงคืนเนี่ย เมื่อวานเนี่ย ทำการ deposit ไป เอ้ย โทษที ทำการ withdraw ไป 145 แล้วมันมีเนี่ย มันบอกเนี่ย ฟีดเนี่ย เห็นปะ 5 CPAN คือมันหักจากอันไหนวะ หักจากตรงนี้เลย หรือมันจะไปหักจากตรงนี้ที่เรากดไปเนี่ย ผมยังงงอยู่ หรือว่าเอาจากตรงนี้วะ ถ้าจากตรงนี้ผมก็ไม่ได้เสียหายนะ เพราะคราวที่แล้วผมได้ทำการ betting ไป betting ก็คือ พนันนะ พนัน วันนี้ไม่ได้เล่น ดีนะไม่ได้เล่น โอ้โห สูสีชิบหายเลย วันนั้นผมเล่นเมื่อวันที่ betting ไปวันที่ 26 นี่เราลง betting ไป 20 เหรียญ แล้ว เนี่ย ก็เลยยังงงอยู่ว่ากำไรที่เราได้มันต้องได้ประมาณนี้ใช่หรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้ คือยังงงกับระบบที่ว่ามันจะตีกลับมาที่มันบอกว่าถ้าชนะเนี่ย you will get 195% CPAN if you win คือมันเอาจากทั้งหมด เนี่ย ทั้งสองฝั่งเนี่ย มารวมกัน ใช่หรือเปล่า เพื่อที่เราจะได้ reward กลับมา ตาม ที่มันบอก 195% อันนี้ผมยังงงอยู่ คือยังไม่เก็ต ไว้รอบหน้าแล้วกัน ขอให้มีเยอะๆกว่านี้ก่อน เดี๋ยว ค่อยเบส แต่ก็ สุ่มเสี่ยงโคตร ดูดิ ตั้งแต่วัน 26 ผมชนะใช่ไหม มาลงเบสฝั่งนี้ แล้วดูดิ มันสลับขาหลอกกันเนี่ย อันนี้ชนะ ไอ้นี่ชนะ ไอ้นี่ชนะ แม่งสลับฟันปลากันเลย แต่ถ้าวันก่อนๆนี่เห็นเลย เรียงกันเป็นตับเลย ฝั่งนี้แม่ง3วัน ไอ้ฝั่งนี้ก็อีก3วัน แม่งคือเดาทางไม่ถูกหรอก ก็ อันนี้ขอบอกว่ามีความเสี่ยง เสี่ยงสูงเลยแหละ อ่ะ กลับมาที่ เกม อันนี้ผมกดไปแล้วนะ เติมฟิลไปแล้ว สตาร์ทต่อ วันนี้จะได้เท่าไหร่ วันนี้จะได้เท่าไหร่ รอดู ตอนนี้เครื่องบินผมเลเวล6แล้วกราฟ เงินตอนนี้ เดี๋ยวค่อยเปิดไปดู เวลาเราเปิดไปหน้าอื่นนะ มันจะชอบแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอเนี่ยวิ่งช้า แม่งไม่วิ่งเลย มันไม่ทำงานเลย ที่3แน่เลย นั่น ที่3จริงๆด้วย อ่ะ กลับมาดู refresh รอบหนึ่ง 145 กราฟณปัจจุบัน โห นี่ไง ห่างมันอยู่นี่ 145 แม่งมีหักเฉียงออก โอ้โห รอไปครับ เรายังไม่รู้ว่ามันจะกลับขึ้นไปเมื่อไหร่ แต่ผมก็ยังกำไรอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าผมซื้อตอนเร็ว ตอนเหรียญตกละ100กว่าบาท <laughs> ก็ณปัจจุบันตอนนี้ผมมีเหรียญทั้งหมด 314 เหรียญ 314 เหรียญ 45,000 เดี๋ยวมีเศษป่าวะ ไม่มี 45,000 ก็ ผมขาดอยู่อีกนิดนึง ก็ 50,000 แล้วล่ะครับ หาเล่นต่อเพื่อให้มันถึง ภาวนาขอให้ได้ที่4 เอ้ย ที่3 กับที่2 ไม่ก็ที่1 ไม่เอาที่4นะ Reward of Sovereign อ๋อ อันนี้ถ้าเราขายเครื่องบิน อันนี้เพิ่งเห็น เล่นตั้งนานไม่ได้สังเกตเลย เพิ่งเห็น เฮ้ย ที่2เว้ย เอาที่2 เฮ้ย ไม่เอาที่5 <laughs> ลุ้น ที่5 ที่3 โอเค ที่3ยังถือว่าโอเค มีคนบอกว่าถ้าเล่นตอนนี้คุ้มไหม ถ้าเล่นตอนนี้ก็เนี่ยครับ จ่ายเท่านี้ จ่ายเท่านี้ แต่ตอนผมซื้อผมจ่ายแค่50,000ถ้วน ตอนนี้ราคาเท่านี้นะ แต่บอกว่าเกมนี้ยังไปได้อีกไกลไหม ไปได้อีกไกลครับ C Car กับ C Plane ถือว่าโอเค เป็นเกมที่แบบเล่นง่ายอ่ะ ไม่ได้เล่นยากเกินไป ไม่วุ่นวายเหมือน คริปโตไมล์ผมยังงงกับระบบคริปโตไมล์ อยากเล่นนะ แต่งง ก็เลยไม่เล่น <laughs> ดูหมูหน่อย จอย IDO เอ้ย ให้จอย IDO เอ้ย นี่มันเปิดแล้วนี่หว่า ใช่เปล่าวะ IDO close อ๋อ ในวันเดียวกันเอง อ๋อ Please announce for platform กูทันปะเนี่ย ไม่น่าจะทันแล้วมั้ง Touchpad Token IDO N Unlock เอิ่ม ยังไงวะ งง กดอะไรไม่ได้เลยครับ Unlock 20% Unlock 20% Monthly หืม What the hell ยังไงครับ ไม่ไปไม่เป็นครับ งง ไม่เป็นไร กลับมาที่เกมของเราก่อน ที่3 ที่8คือยังไงวะ งง 1 ชั่วโมง 4 November มันก็เวลาราวๆนี้เปล่าวะ Will take place ทัดแพด 12 CT UTC เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าให้ตกเสียวดิ อย่าให้เสียวดิ เออ จบข่าว กูที่3รัวๆเลยเหรอ ดูทุย23รัวๆเลย ไม่เป็นไร ได้25แต้ม 25 CPAN 25เลย 24วันนี้30 314บวก 24เท่ากับ 338 29ถึง30 338โอเค โอ้ ขาดไปอีกนิดนึง จริงๆมันควรได้50,000ไปแล้วล่ะ ถ้า <laughs> ไอเหรียญนี้ไม่ตก 338ก็ถือว่ายังไม่ถึงเป้า 338 25 1เวลานะปัจจุบัน 44.7 อ่ะ 44 จุด เดี๋ยว รีเฟรชก่อน อื้อหือ สวิงชิบหาย 144.62 144.62 338 ได้เท่านี้ครับ เออ ยังไม่สำเร็จ เออ ก็ยังไม่สำเร็จนะครับ 338 โอเค วันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ